สวัสดีค่ะ พบกับก้าวแล้วนะคะเก้าสุภัสราค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ แพรนะคะ Pairy in Wonderland นั่นเอง วันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นแล้วว่าแพรแต่งเป็นน้องเก้านั่นเองนะคะ จาก MV พูดไม่ออกจาก The Toys นะคะ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า แต่ว่าเราอะแกะ makeup เขามาเป๊ะๆมากๆเลยนะ ถ้าใจมันได้อะมันก็ได้ใช่ปะทุกคน ใช่ ใจเราได้มันก็ต้องได้ นี่คือแบบมีโบอะไรเรียบร้อยเลยดูสิดูสิยูนิฟอร์มนะคะ MV เป็นโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมเราเป็นแบบผู้หญิงคนเดียวนะ ก็จะแต่ง makeup ใสๆแบบนี้นะคะรู้สึกว่าเป็น makeup ที่ใสๆแต่งตามได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นมากๆทุกคนย้ำเลยนะคะ คือจะบอกว่าตอนที่เปิดมาดูตกใจมากเพราะว่าปล่อย MV ออกมาแค่ สาม วันทุกคนตอนนี้ทะลุ สาม ล้านวิวแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังดูอยู่จะ สี่ ล้านวิวแล้วนะ เวอร์มาก รู้สึกว่านั่นแหละเราควรเอาลุคนี้นะคะ มาแต่งให้ทุกคนดูก็จะได้ประมาณนี้ เอาล่ะไม่พูดเยอะแล้วนะคะ เราไปดูเลยดีกว่าว่า how to ลุคนี้จะแต่งง่ายขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะจะบอกว่าลุคนี้แต่งง่ายมากทุกคนแล้วก็ใสๆนะคะ ฉะนั้นการเตรียมผิวก็สำคัญเหมือนกันเริ่มก่อนอื่นนะคะแพรจะ prep skin ด้วยตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้คือ Urban Decay Rebound Collagen Infused ตัวนี้มันเป็นสเปรย์ที่แบบเราสามารถสเปรย์ก่อนหรือหลังแต่งหน้าก็ได้และแพรชอบมากทุกคน ดูทำให้ผิวเราตื่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เสร็จปั๊บนะคะ วันนี้เลือกที่จะลงรองพื้นนะคะ ด้วยตัว cushion นั่นเองนี้จาก Peripera นะ ชอบมาก อันนี้เป็นอีกตัวที่ใช้บ่อยมากๆทุกคน อันนี้แพรใช้เป็นเบอร์สาม Sand นะคะ เป็นไง cushion เป๊ะตัวเดียวอยู่นะคะ ใต้ตาหรือว่าใครที่มีรอยเล็กน้อยๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถ cover อยู่ได้นิดหน่อยนะคะ จะได้ผิวที่แบบดูผิวๆเพราะว่าตัวน้องเก้านี่แต่งน้อยมากทุกคนบอกเลยเสร็จปั๊บนะคะแพรจะปัดแป้งด้วยตัวนี้จากศรีจันทร์เลย อันนี้เป็นรุ่น Enchanted Duo Charm เป็นรุ่นที่เป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้แพรใช้สีเบอร์สองนะจ๊ะแอบดมเพราะว่าอยากรู้ว่ามีกลิ่นหรือเปล่าไม่มีกลิ่นทุกคนเอ้ยเหมือนจะมีกลิ่นอยู่นะมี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 เป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่เยอะมากเดี๋ยวแพรจะใช้แปรงนะคะ ในการปัดจะได้ดูเบาๆ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาสร้างกรอบหน้านิดนึงนะคะ เราจะเปิดนี่เลย Beauty Passport นะคะ ที่พี่นุ่นนบลักษ์ทำกับ Melissa Kiss นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เป็นโทนสีที่แบบใช้ได้จริงมากๆทุกคน แล้วก็คู่ควรแก่การครอบครองมากๆนะจ๊ะสำหรับมือใหม่หัดแต่งนะคะ แพรแนะนำ palette นี้เลยเนาะก็วันนี้นะคะจะมาจิ้มเป็น contour Lowland แบบนี้ เพราะว่าเราจะไม่สร้างกรอบหน้าให้ดูโบ๊ะเกินไปเนาะ นี่ประมาณนี้พอแล้วนะคะ เอาให้เห็นว่าเออเราหน้ามีกรอบนะ แต่ว่าไม่ต้องพุ่งมากนะคะ แล้วก็จะใช้จิ้มสีเดิมนะคะ มาจมูกนิดนึง สำหรับคิ้วนะคะ เราจะปัดกันแบบว่าง่ายๆด้วย palette เดิมนะคะ palette นี้มันจะมีเป็น Eye Eye Valley ทุกคน หรือว่าสี Eye Sand Dune ก็แบบสวยมากดูสิ สีเขาแบบเป็นโทน matte นะคะสองอันนี้สามารถเอามาปัดคิ้วได้ หลังจากเราได้คิ้วเป็นโครงแบบนี้ก็พอนะคะ เราก็จะมาปัดคิ้วด้วยตัวนี้เลย อันนี้เป็นของ Benefit นะคะ Ready Set Brow หัวมันก็จะเป็นหวีแบบนี้ทุกคน ปัดให้แบบว่าคิ้วตั้งขึ้นไปนิดนึงนะจ๊ะ มาถึงงานตากันบ้างนะคะ วันนี้จะลงเป็น โฟร์ ยู ทู อันนี้เป็น cream blush นะคะ ซี ห้า You're Beautiful สีนี้ทุกคนเลิศมากเหมาะมากๆ มีความเป็นน้องเก้าสูงมากนะจ๊ะ นี่ คือ pigment เขาจะแน่นมากทุกคน ฉะนั้นเวลาลงนะคะ ต้องแบบว่าระวังมือมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะค่อยๆแตะแล้วก็บิวไปนะคะ สีเราก็จะใกล้น้องเก้ามากๆนะคะ แต่ว่าแพรจะ add อีกสีหนึ่งนะคะ คือสีเหลืองนั่นเอง วันนี้หยิบมาจาก Palette Focallure Burning นะคะ จะบอกแล้วว่า palette เนี้ย work มาก เพราะมัน favorite ของแพรด้วยนะคะ แพรก็ชอบมากเนี่ยสีที่แพรจะหยิบคือสีเหลืองตรงนี้นะ เราจะมาแอบปัดบริเวณข้างบนตรงนี้นะคะ เพื่อให้นางแบบว่าดูไล่สีนิดนึงทุกคน เราก็จะได้ตาที่ดูเหมือนไม่แต่งนะคะ แต่ว่าเราแต่งนะทุกคน หลายคนจะบอกว่าสีเหลืองใช้ยากไหมพี่แพรควรค่าแก่การมีไว้หรือเปล่านะคะ แพรแนะนำเลยว่าควรมีมากๆ หลายๆคนอาจจะบอกว่าสีเหลืองจะหยิบมาใช้ตอนไหนเนี่ยดูดิ คือเราสามารถปัดตาก็ได้ ปัดแก้มก็ได้นะคะ จริงๆควรจะซื้อเอาไว้เลยนะ ถ้า palette ไหนมีสีเหลืองให้ทุกคนเก็บเอาไว้ หรือว่า eyeshadow palette นี้ก็ได้นะคะ แพรแนะนำเลยตัวนี้แพรซื้อมาจาก Beautrium แค่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเองนะคะ ก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปดูกันได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเขียนกันด้วย inner eyeliner ตัวนี้เลยนะคะ จากอาริยาตัวนี้นะจ๊ะ ใกล้ความจริงแล้วนะคะสำหรับตาของเรานะ ลงอันนี้อีกนิดนึงนะคะ อันนี้แพรจะลงด้วย อี ทู ดี นะคะ Clear Eyeliner ตัวนี้มันจะเป็นวิงวิงทุกคน อันนี้เป็นแบบอาวุธลับใช้ตัวนี้เขียนตรง waterline ข้างล่างนะคะ ที่น้องก้าวมีเหมือนกัน มันจะมีฉากที่แบบซูมตาแบบนี้เขาจะมีวิงวิงนิดนึงทุกคน อันนี้นะคะแพรเลือกเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ มันจะได้สีวิงที่สวยมากๆเลย
Love me back. Love me back.
เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มกันก่อนนะคะ วันนี้แพรเลือกเป็นของ U Star Angie Idol Candy Doll Cheek Blush นะคะโจตัวนี้ชอบมากแล้วอะคือเป็น favorite item เลยซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะจ๊ะ สีละมุนมากทุกคน เดี๋ยวจะมาลงแก้มกันนะคะ
Even if it's nothing.
คือชอบอย่างหนึ่งของน้องก้าวเนี่ยคือตาเขาจะออกโทนสีส้มนะคะ แต่ว่าแก้มเขาจะออกโทนสีชมพูทุกคน แล้วมันจะออกมาแบบละมุนมาก แล้วเขาปัดแบบน้อยๆนะคะ
Innocent. I hope you feel.
จะแอบปัดขึ้นมาแบบว่าสูงๆนิดนึง ประมาณนี้นะคะ อยู่เลยสวยเลยมาค่ะเราจะมาลงปากกันนะคะสำหรับสีแรกที่เราจะลงคือนี่เลย Moonshot อันนี้เป็น cream paint นะคะ สีนี้เป็นสีเบอร์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก Love Drunk นะคะจะออกสีแบบชมพูกุหลาบนมๆทุกคนมันจะสวยมาก สีประมาณนี้เลยนะคะ มันก็จะกลบสีคล้ำของปากออกหมดเลยนะ แล้วต่อไปนะคะ แพรก็จะลงด้วยนี่เลยมามอนนะคะ อันนี้เป็น Creamy Tint Squeeze Lip นะคะ สีเบอร์ เก้า Velvet Rose หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆบีบแล้วก็ลงบริเวณกลางปากนะ ลงบริเวณกลางปากนะคะ แล้วก็ให้ tap ออกมาให้มันผสมกับสี base ของเราเมื่อกี้ สุดท้ายแล้วนะคะ complete look นี้แพรจะมาลงไฮไลท์นิดหน่อยนะคะ ด้วยตัวเดิมนี่เลย Beauty Passport นะคะ จากพี่นุ่นแล้วก็ Melissa Kiss นะ มีช่องนี้นะคะที่เป็นไฮไลท์ไฮแลนด์อยู่ก็ค่อยๆแตะ
แอบดูตอนที่เขา ส่งข้อความมาบอกเธออย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นฉันก็ได้แต่แอบดูตอนที่เขา ส่งข้อความมาบอกเธออย่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นฉันก็ได้แต่มอง
แล้วนะคะลุคจากน้องเก้าสุภัสรานะคะจาก MV พูดไม่ออกของ The Toys นั่นเองนี่เราแบบใส่วงใส่วิกมาเต็มอะไรเรียบร้อยเลยนะคะก็เป็นลุคที่หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็เป็นลุคที่แต่งง่ายมากๆทุกคนใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นมากแล้วก็เด็กๆนักศึกษานะคะสามารถแต่งไปเรียนได้เลยนะสำหรับลุคนี้ก็จะสวยไปน้องเก้าแบบใน MV อะไรประมาณนี้นะคะก็หวังว่าจะชอบนะคะสำหรับลุคนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดคอมเมนต์นะคะมาพูดคุยกันได้ถ้าอยากให้แต่งเป็นใครต่อไปนี้นะคะคอมเมนต์กันลงมาเลยนะจ๊ะวันนี้นะคะน้องเก้าขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บอก ตกหลุมรักเธอ I just wanna.